วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะผม สวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ ตอนนี้นะครับผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ แล้วก็ตื่นมาก็ King Luffy ได้ทำวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอแจกโค้ดนะครับ ที่เขานั้นครบ3แสน Subscribe แล้วก็ยินดีด้วย Congrats on 300K นะ King Luffy นะครับก็โอเค เราไปดูดีกว่าว่าโค้ดนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ผมมาอยู่ที่นี่ครับช่องของ King Luffy นะครับ King Luffy ก็ได้ทำคลิปไปนะครับนี่ฮะแน่นอนครับว่าตัวละครนี้นะครับได้ทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกโค้ด unit นะครับเป็นโค้ดใหม่แถมได้เพชรด้วยนะครับทุกคนก็อันนี้คือโค้ดนะครับ congratulations on to King Luffy นะครับ300,000 subscribe นะครับใน YouTube นะครับนี่โค้ดยาวๆแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำการซูมเข้าไปนะครับทุกคนอันนี้ซูมไปนะฮะนี่ฮะโค้ดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะก๊อปกันไปครับจะได้ Exclusive Unit นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็จะได้ 400 เพชรนะครับรวมกับโค้ดที่แล้วด้วยนะครับผมโค้ดที่แล้วก็คือ Navyxflame ใช่ไหมอันนั้นแหละเราก็จะไปใช้ด้วยนะครับใครที่ไม่ใช้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้วิดีโอนะครับอันนี้ครับ King Luffy Congrats ไปเราไปใส่กันเลย นี่ตัวละครนี้นะผมจากเรื่อง Dragon Ball นะครับแต่ว่าเป็น Dragon Ball Z Fighter Z นะครับมันเป็นตัวละครที่ทำขึ้นมาในเกมเท่านั้นนะครับเป็นหมายเลข 21 นะครับผมทุกคนเป็นจอมันบูแล้วก็ผมบอกเลยว่าใครที่เคยเล่นนะครับผมเคยเล่นเกมนี้นะครับไอ้ Dragon Ball Super Fighter Z เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่โคตรน่ารักผมบอกเลยมันเป็นเรลิบอนมั้งโคตรน่ารักน่ารักมากนะครับก็มาดูกันครับนี่ฮะเป็น 5 ดาวนะครับแปลว่าในอนาคตอาจจะเป็น 6 ดาวก็เป็นได้นะครับแถมตัวนี้ trade ไม่ได้ด้วยนะครับ trade ไม่ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะทำการใส่ไปนะครับนี่โอ้โหมีออร่าแบบนี้ด้วยโอเคเหมือนในเกมเลยเป๊ะเลยครับ ตัวละครสมมุติในเกมเท่านั้นนะครับไม่มีผลในเนื้อเรื่องจริงๆนะครับไม่มีนะครับค่าวางแค่400 โกเท่านั้นแหนถูกจริงๆนะครับก็มาดู stat ครับผม stat อยู่ที่ 6.5 วิโจมตี 1 ครั้งครับเป็นตัวยืนพื้นนะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 35 ครับ damage 500 ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำนะครับอันนี้เลยตัวนี้ใส่โค้ดไปเลยนะแล้วทำไมหางมันแข็งๆแบบนี้วะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับนี่ออร่าเป็นโคตรสวยสวยมากจริงๆเขาทำ spoil ของเขาอ่ะมานานแล้วนะครับว่า 300,000 Subscribe เขาจะทำตัวนี้ลงนะครับแล้วก็รอมาดาโอสรุปคือก็ได้จริงๆนะครับมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าตัวละครนี้มันโหดขนาดไหนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะตัวละครนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็น meta story โลกหนึ่งแน่ๆอันนี้ผมพูดจริงๆแน่ๆเลยนะครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนผมอยู่ใน Infinite นะครับโหมด Extreme นะครับเราจะมาวางกันเลยนะครับผมนี่เอาตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับเอามาวางไว้ด้านหลังเหมือนเดิมครับอันนี้ผมไม่ได้รีวิวแบบนี้มานานมากแล้วนะครับแต่ว่าผมจำเป็นต้องรีวิวแบบนี้นะครับมาครับหมายเลขที่21วางเลยครับผมจะขออนุญาตวางตรงนี้นะครับแล้วปรับ เป็นนี่เอฟเฟกเลย นี่ฮะ อุ้ยถ้ายืนโคตรน่ารักถ้าเป็นดราก้อนบอลนะครับในภาคใหม่ๆหรือว่าเป็นเกมเนี่ยตัวนี้คือ waifu นะครับทุกคนเป็น waifu แบบจอมันบูอะไรประมาณนี้นะครับหลายๆคนจะบอกเฮ้ยพี่เหมือนจอมันบูจังใช่ครับจริงๆมันคือจอมันบูนะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีร่างร่างหนึ่งนะครับใส่แว่นโคตรน่ารักลองไปพิมพ์ดูครับว่าดราก้อนบอลนะครับ Android 21 นะครับโอเคแต่เสียงไม่มีนะการโจมตีของเขานะครับจะเป็นการปล่อยเลเซอร์เมื่อกี้เห็นว่าทุกคนเห็นว่ามันจะโตทุก wave นะครับนั่นหมายความว่า damage นะครับทุกๆ wave นะมันจะเด้งนะครับบวก100 100 100บอกเลยว่าตัวละครนี้แม่งโคตรเจ๋งครับถ้าเล่น Infinite ก็คือยาวๆครับแล้วก็ถ้าเล่น story เนี่ยคือคุณวางไปเลยครับเนี่ยคุณวางไปเลย story โลกหนึ่งอ่ะคุณวางไปเลยครับแค่ตัวเดียวนะครับมันก็น่าจะยืนได้แบบชิวๆแล้วนะประมาณสัก wave 5 wave 6นี่ damage ก็ขึ้นพันแล้วครับแบบว่าไม่ต้องอันนี้ด้วยนะแบบไม่ต้อง up เลยครับอันนี้เป็นตัวละครที่ดีมากนะครับแค่วางปุ๊บคือ damage มันก็เพิ่มแล้วนะครับทุกคนดีมากดีจริงๆอันนี้ผมแนะนำเวลที่ผมมีคือเวล1ใช่ไหมถ้าเวล175 damage จะอยู่ประมาณนี้สมมติถ้าผมวางใช่ไหม damage จะอยู่ประมาณ 1,200 กว่าๆนะครับแล้วก็คือ damage เนี่ยมันจะบวกเนี่ย100เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะผมไม่มั่นใจว่าเวล175เนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับถ้าตัวนี้ trade ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอหาซื้อเลเวลมานะครับเพราะว่าตัวละครนี้ผมจะเก็บไว้บอกเลยว่าดราก้อนบอลแน่นอนครับ175ทุกตัวครับยกเว้นเคลครับเคลไม่ไหวจริงๆโอเค up เลยครับผม up ใช้เงิน400นะครับ damage นะครับเพิ่ม500ระยะเพิ่ม5 up ทั้งหมดประมาณ6ขั้นครับโอเคต่อมาครับใช้เงิน500ระยะไม่เพิ่มนะครับ damage เพิ่ม600ต่อมานะครับใช้เงิน555นะครับผมเปลี่ยนท่าชื่อว่า Beam Red นะฮะระยะเพิ่ม10นะครับ damage เพิ่ม625โอเคอุ้ย circle กว้างมากครับ โห ตัวมันอะไรดูจะ OP ไปหรือเปล่าวะ โอ้ยแอนิเมชัน smooth มากโอ้ปล่อยพ่นไปนะครับเป็นพลัง6ขั้นนะครับต่อมาครับใช้เงิน650 damage เพิ่ม700แล้วก็700เพิ่ม800นะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม5แล้วก็ใช้เงิน 1,000 นะครับ damage เพิ่ม960นะครับแล้วก็นี่ครับชื่อว่า Flashy Red Beam Attack นะครับใช้เงิน 1,000 โอ้โหดู circle โอ้โห แอนิเมชันเจ๋งมากครับ โอ้โคตรเจ๋งแต่ไม่มีเสียงนะแอนิเมชัน ก็เนี่ยครับถ้าสมมติว่าอันนี้ผมวางไปประมาณกี่ wave ไม่รู้นะ damage มันก็เด้งแบบไม่พักเลยครับตอนนี้ 5,282 85 ครับระยะ 55 นะครับ6วิโจมตี1ทีนะครับไม่ตีแอร์นะครับทุกคนตัวละครนี้อัพตันนะครับใช้เงินแค่เนี่ยถูกมากทุกคนถูกจริง ไม่ถึงหมื่นแค่เท่าไหร่เองแค่ 4,200 ครับแค่ 4,200 ชิวๆถ้าตัวละครนี้ผมวางตั้งแต่แรกนะแล้ว damage แบบ base อัพตันนะครับ damage จะเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดู Base อยู่ที่นี่ครับ 4,685 แค่นี้นะครับตัวละครนี้ผมว่ามันก็เก่งอยู่ดีนะครับถ้าเวลสูงๆเนี่ย175น่ะประมาณ 8,000 11,000นะครับตัวละคร damage base อยู่ที่ 11,000แล้วมันต้องมาบวกทุกๆ wave ด้วยนะครับแบบชิวๆเลย15 wave ก็ถ้าสมมติวางตั้งแต่ต้นเกม15 wave มันก็บวกไปครับนั่นแหละ 1,500 นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวละครนี้ถ้ามา175ไอตัวบวกเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้ายังไงถ้ามัน trade นะแล้วใครมี175จะขายนะครับรบกวนทักแชทมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเองนะครับทุกคนตัวละครนี้นะครับอย่าลืมนะไปใส่โค้ดกันนะครับนี่ฮะ congrats on King Luffy นะครับ 300,000 subscribe นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้วิดีโอนะถ้ามันยาวเกินไปนะแล้วก็โค้ดนี้นะครับทุกคนนี่โค้ดนี้ครับอย่าลืมไปใส่กันนะฮะนี่ได้เพชรถ้ามันยังใช้ได้นะถ้าใช้ไม่ได้แปลว่าหมดอายุไปแล้วนะครับแต่คิดว่ายังใช้ได้แหละประมาณนี้ครับผมตัวละครนี้นะครับถ้า buff เนี่ยตัวละครนี้ damage อยู่ประมาณ 15,000 นะครับ 16,000 ประมาณนั้นนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้ดีนะครับแนะนำดีมากดีจริงๆนะครับสำหรับหมายเลข 21 จะมีคนเรียกว่าจอมันบูผู้หญิงอันยิงก็เรียกก็ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงคือในเรื่องตัวละครเนี้ยผมไม่ได้รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมผมเลยไม่รู้นะว่าตัวละครนี้ damage เป็นยังไงนะฮะแต่ไงก็ตามครับหมายเลข 21 ถ้าไปดูร่างคนนะโคตรน่ารักเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เรื่องนี้เลยน่ารักจริงๆครับตัวละครนี้ waifu ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมไปกด sub ช่อง King Luffy กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อให้มี unit ตัวใหม่ๆออกมานะครับสำหรับผมเนี่ย1ล้าน Subscribe เนี่ยอาจจะติดต่อมาดาโอไปนะครับเพื่อที่ให้ตัวละครพิเศษของผมเข้าบ้างอยากมีโค้ดเขาบ้างอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าช่องเรามันไม่ได้ช่องอินเตอร์นะครับที่พูดภาษาอังกฤษนะฮะเป็นช่องภาษาไทยฉะนั้นเขาอาจจะไม่รู้แต่ว่าทางฟุตเนี่ยเขาก็ทำไอ้นี่เหมือนกันนะทำอะไรนะทำเป็น community ไทยเหมือนกันนะครับสร้าง Facebook เขาบอกเลยครับว่า Discord เนี่ยคนไทยเล่นน้อยสร้าง Facebook ดีกว่าเขาไปสร้าง Facebook ไว้คนไทยก็เข้าไปนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีคนเข้าไปเยอะแหละนะครับเขาก็แปลว่าเขาก็ยังใส่ใจกับคนไทยอยู่อะไรคนฝั่งเอเชียอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะหาคนทำโมเดลนะเพราะว่าผมปั้นโมเดลกับ rig โมเดลใส่กระดูกไม่เก่งนะครับอาจจะมีก็ได้นะครับในอนาคตเดี๋ยวรอดูกันตอนล้าน sub ถ้ามี unit ใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็รีวิวของเราไปเรื่อยๆขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วย2โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อยู่ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับผมจะ pin ไว้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย